ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง มีรุ้งดักอยู่ข้างหน้าด้วยนู่น <laughs> หาที่หลบฝนหาที่หลบฝน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์ขี่เว็บเที่ยวทั่วประเทศไทย ท่านสามารถเข้าไปติดตามได้ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง จังหวัดแรกใน playlist ทั่วไทย และสามารถติดตามซีรีส์การเดินทางอื่นๆของบอลได้ใน playlist เช่นกันไม่ว่าจะเป็นลุยเดี่ยวเนปาลลุยเดี่ยวเที่ยวอาเซียนรวดเดียว สิบเอ็ด ประเทศ ขอให้สนุกกับการเดินทาง สวัสดีนะฮะวันที่หนึ่งร้อยสามนะครับของการขี่ไอ้เจ้าเว็บบังอึดนะเที่ยวทั่วประเทศไทยนะโอ้โหนอนกันยาวนะฮะนานๆนะฮะได้พักที่พักนะครับแบบสบายๆนะแต่ก็ราคาประหยัดใจกลางตัวเมืองอุบลนะเพราะว่าเราจบยโสธรอำนาจเจริญนะแบต power bank เราเกลี้ยงเลยนะฮะแล้วก็เสื้อผ้าก็ยังไม่ได้ซักก็ตอนนี้ refresh ทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะซักผ้าพร้อมที่จะออกไปลุยเดินทางกันต่อนะกับทริปทั่วไทยนะสำหรับในจังหวัดอุบลราชธานีนะบอกได้เลยว่าที่เที่ยว unseen เดี๋ยวเราจะขี่นะไปหาที่นอนฟินๆนะครับริมแม่น้ำโขงนะแล้วก็ที่เที่ยวใน unseen แน่นอนแต่เรื่องราวระหว่างทางบอลจะได้เจออะไรบ้างก็ยังไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่ามาลุ้นกันนะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวขอออกไปนะไปไหว้พระนะครับประจำตัวเมืองก่อนบอกได้เลยว่ามีวัดที่สวยงามมากๆนะมาตัวเมืองอุบลราชธานีไม่ไปคือไม่ได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะไปหามื้อเที่ยงกินฟินๆนะบนแพใจกลางนะครับแม่น้ำใกล้กับตัวเมืองอุบลนี่แหละเอาเป็นว่ามารอดูกันดีกว่านะว่าทริปนี้เราจะได้เจอเรื่องราวอะไรบ้างไปฮะพร้อมแล้วออกไปลุยกัน ลุย อ่ะครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะนี่เลยครับผมวัดพระธาตุหนองบัวนะเป็นวัดที่สำคัญและสวยงามมากๆนะของจังหวัดอุบลราชธานีตั้งอยู่ในตัวเมืองเลยนะก่อนที่จะไหว้องค์พระธาตุนะครับเราก็จะผ่านอาองค์พญานาคคู่นะที่วิจิตรสวยงามมากๆนะความสูงเนี่ยน่าจะประมาณสักยี่สิบเมตรแล้วดูฮะความปราณีตนะฮะในการที่จะปั้นออกมานะแล้วก็เกล็ดเนี่ยฮะคือสวยงามมากนะลงสีเนี่ยเป็นสีรุ้งเลยนะครับผมแล้วก็องค์พญานาคเนี่ยฮะก็วิจิตรงดงามแล้วก็อ่อนช้อยนะครับก็คล้ายๆกับองค์พญานาคที่เราไปที่มุกดาหารนะฮะสามารถเดินลอดท้องนะครับพญานาคนะฮะเพื่อให้ความเป็นสิริมงคลก็ได้นะแล้วหลังจากนั้นเราก็นี่เลยฮะเข้าไปยังในโซนด้านในนะครับที่เป็นเจดีย์นะเจดีย์เนี่ยสูงมากนะน่าจะสูงประมาณห้าสิบกว่าเมตรนะฮะแล้วก็ความกว้างเนี่ยครับสิบเจ็ดเมตรนะฮะด้านในนะฮะก็จะมีองค์พระพุทธรูปและพระสารีริกธาตุนะให้เราเข้าไปแวะไหว้สักการะส่วนด้านนอกก็จะเห็นเนี่ยฮะมีความสวยงามของสถาปัตยกรรมนะฮะแล้วก็ตอนนี้ท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้าสวยมากๆนะตัดกับก้อนเมฆสีขาวเลยแล้วก็ รอบด้านนะครับองค์พระธาตุก็จะมีพระธาตุเล็กๆนะฮะคล้ายๆเป็นเจดีย์เล็กๆอีกสี่ด้านสี่ทิศนะที่วิจิตรงดงามนะครับลวดลายก็สวยงามทีเดียวนะสีขาวผสมกับสีเหลืองอ่ะว่าแล้วก็เดี๋ยวไปแวะไหว้พระด้านในดีกว่าฮะ ด้านในนะฮะสวยงามมากนะฮะเหลืองทองอร่ามไปทั้งห้องเลยนะและที่สำคัญนะมีเจดีย์องค์เล็กๆอีกหนึ่งองค์นะซึ่งเจดีย์องค์ใหญ่ข้างนอกเนี่ยฮะสร้างครอบไว้อีกชั้นหนึ่งนะแล้วก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยองค์เจดีย์ด้านในก็สร้างสไตล์คล้ายกับพุทธคยาเช่นกันนะความกว้างเนี่ยห้าเมตรแล้วความสูงขององค์เจดีย์เนี่ยคือสิบเอ็ดเมตรวิจิตรงดงามมากๆแล้วมีองค์พระพุทธรูปนะนั่งอยู่สี่ทิศเลยให้เราได้แวะไปไหว้สักการะมาที่นี่นะฮะอำเภอเมืองอุบลต้องห้ามพลาดมาที่นี่ฮะวัดหนองบัวแต่ตอนนี้บอลหิวแล้วไปหาที่กินข้าวเที่ยงนะฟินๆนะฮะริมแม่น้ำกันดีกว่าไปฮะไปลุยกันต่อ อ๋อ ฉันหิว ถึงแล้วครับทุกคน สถานที่ที่เราจะกินมื้อเที่ยงกันนะ ตรงนี้นะฮะอยู่ห่างใจกลางตัว เมืองอุบลราชธานีนะประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรนะแล้วก็เลี้ยวเข้าจากถนนหลักอีกเนี่ยอีกสองกิโลเมตรนะฮะซึ่งตรงนี้นะฮะอยู่ใกล้ชิดติดริมแม่น้ำมูลเลยนะระหว่างทางมาก็จะเจอร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะหลากหลายสไตล์นะอยู่ชิดติดริมแม่น้ำมูลนะบางที่ก็มีศาลานะครับมีเพิงนะครับให้ไปนั่งตรงริมน้ำนะครับแต่ตรงนี้เรียกว่าหาดคูเดือเราริมน้ำมันธรรมดาไปทุกคนเราจะไปนั่งใจกลางแม่น้ำมูลเลยนะซึ่งตรงนี้ฮะมีแพอาหารนะครับเยอะแยะมากมายแล้วแต่คุณจะเลือกนะซึ่งก็คล้ายๆกันแล้วเป็นแพเนี่ยฮะยาวเลยนะก็มีซุ้มนะครับให้นั่งนะยื่นลงไปในแม่น้ำมีหลากหลายเจ้าเลยนะฮะแล้วก็เราสามารถเลือกสั่งอาหารได้นะเมนูก็เข้าใจว่าน่าจะมีหลากหลายนะเนี่ยฮะมีทั้งปลาช่อนปลานิลนะแล้วแต่ขนาดนะก็เหมือนเป็นร้านอาหารทั่วไปอ่ะพี่สวัสดีครับ
ครับ
อ่าสั่งอาหารสั่งตรงนี้หรือว่าไปสั่งที่แพฮะ
สั่งที่แพก็ได้ครับ
สั่งที่แพก็ได้ตรงนี้ก็ได้เนาะ
ครับ ครับ
อ่าผมคนเดียวขอสั่งไม่เยอะแล้วกันนะ
ครับ
เอาคอหมูย่างแล้วก็ส้มตำลาว
ครับ
นะแล้วก็ขอข้าวเปล่าด้วยจานหนึ่ง
ครับ
เนาะมีนะอ่ะตามนั้นเนี่ยฮะทุกคนมามาดูบรรยากาศกันครับผม เนี่ยเราก็เดินทะลุเข้ามาได้เลยนะ แล้วก็เนี่ยฮะอยู่บนแม่น้ำมูลนะฮะแม่น้ำสายสำคัญอีกหนึ่งสายของประเทศไทยแล้วก็เป็นแม่น้ำสายสำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีนะมีแพเยอะแยะมากมายนะนี่ฮะเดี๋ยวเราจะไปนั่งริมสุดเลยนะฮะสัมผัสแม่น้ำมูลอย่างใกล้ชิดนะ อู้ แดดร้อนใช้ได้เลยทุกคน อ่ะนี่ฮะบรรยากาศนะแล้วแต่เราจะเลือกเลยนะแต่เดี๋ยวเราจะต้องอ่าบอกทางเจ้าของร้านนะว่าเรานั่งอยู่ริมสุดนะฮะ อ่าเดี๋ยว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  มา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 อยากพาทุกคนมาดูบรรยากาศฮะ อ่ะนี่ฮะทุกคน เราเอาแพนี่แหละ แพสุดท้ายเลยเว้ยนี่ฮะผมบอกแล้วว่าผมจะพาทุกคนมากินอาหารกลางแม่น้ำมูล <laughs> นี่ฮะตรงนี้นะฮะจะเป็นอ่าวเวิ้งเข้ามานะจะเป็นแผ่นผืนแผ่นดินที่เป็นโค้งน้ำนะฮะซึ่งตรงโค้งน้ำเนี่ยก็จะเป็นแพนะล้อมโค้งน้ำแห่งนี้เลยเป็นอีกหนึ่งจุดนะ unseen นะครับบอลก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันแนะนำนะครับถ้าใครมาอุบลราชธานีอยากหาที่กินอาหารนะฟินๆริมแม่น้ำก็มาโซนนี้ได้เลยฮะมีให้เลือกหลากหลายแบบนะตามนั้นฮะเดี๋ยวทานอาหารต่อแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันฮะ
With you, the sun is shining twenty-four seven. Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it
อ่ะระหว่างรออาหารนะทุกคนนี่ฮะเขามีหมอนด้วยไหม โอ้โห สบายนะ นอนนะครับฟังเสียงแม่น้ำนะฮะ บรรยากาศดีทีเดียวนะนี่ถ้าหากไม่รีบนะก็คือกินเสร็จก็นอน <laughs> ครบสูตรนะอ่ะตามนั้นเดี๋ยวรออาหารก่อน อ่ะมาแล้วนะฮะทุกคนอ่ะขอบคุณมากครับพี่มีข้าวสวยด้วยนะข้าวสวยไม่ใช่ข้าวเหนียวนะ
ช่วยบ่ครับ
ข้าวสวยใช่ใช่แต่เดี๋ยวผมขออันนี้อีกถ้วยหนึ่งนะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับผมขอเป็นข้าวสวยข้าวเหนียวไม่เอา <laughs> ขอบคุณครับพี่ข้าวสวยมาสองจานเลยก็ได้ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วถ้วยหนึ่งครับพี่ มาแล้วนะฮะทุกคนขอบคุณมากครับพี่มีข้าวสวยด้วยนะข้าวสวยไม่ใช่ข้าวเหนียวนะ สวยครับข้าวสวยใช่ใช่แต่เดี๋ยวผมขออันนี้อีกถ้วยหนึ่งนะครับผมครับขอบคุณครับผม ขอเป็นข้าวสวยข้าวเหนียวไม่เอา มาแล้วนะทุกคนข้าวสวยร้อนๆนะนี่ฮะกับสายมูนะวันนี้หมูย่างนะไม่ใช่หมูกรอบแล้วก็นี่ฮะส้มตำแซ่บๆนะเฮ้ยตอนแรกนึกว่าส้มตำลาวนี่นึกว่าแบบต้องใส่ปลาร้านะมาเหมือนส้มตำไทยเลยอ่ะเออแบบสีแบบส้มมากเลยฮะ อ่ะตามนี้นะฮะทุกคนเดี๋ยวยังไงขอกินข้าวนะฮะนั่งฟังเสียงแม่น้ำนะฮะไหลแล้วก็ลมเอื่อยๆนะฮะแล้วก็มองวิวนะฮะนู่นนะฮะกว้างไกลเลยทีเดียวอ่ะประมาณนี้นะมีโอกาสมาอุบลก็ลองมาหาที่กินข้าวที่นี่นะหาดคูเดือนะฟินแน่นอน อืม โอ้ยบ่ายสองแล้วนะทุกคน <laughs> อิ่มจุกมากนะนั่งเล่นกันเพลินมากนะกับบรรยากาศลมเย็นๆนะฟังเสียงสายน้ำนะแล้วก็มีหมอนด้วยแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราต้องออกไปเดินทางกันต่อนะเป้าหมายของเรานะเราจะไปพิชิตติดริมโขงนะอีกประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรเลยทีเดียวนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวขอแวะเข้าตัวเมืองไปทำธุระก่อนแล้วกันฮะไปแล้วนะครับคุณลุง
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับโอ้คอหมูย่างอร่อยมากเลย <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสแวะผ่านไปผ่านมาไว้
ผม
ค่อยมากินอีกนะ
ครับผมครับผม
อ่า อ่าโอ้ยปกติคุณลุงดื่มเนสกาแฟไหม
ดื่มอยู่ครับดื่มกาแฟ
อ่าผมมีแจกผมมีแจก อ่านี่อันนี้โรบัสต้ากระป๋องดำผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดอ่าลองชิมดูฮะเข้มสุดขั้วเลยอ่าโอเค
อ๋อ เออ แช่เย็นๆนะครับเนาะ
ใช่ใช่ใช่เย็นๆแล้วอร่อยมากครับเช้าๆวันนี้ผมพกแจกไปเรื่อยแหละเจอใครผมก็แจก
<laughs>
<coughs> ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านมอเตอร์ไซค์ใจกลางเมืองนะร้านนี้ร้านใหญ่มากนะสุวรรณสองศูนย์ศูนย์สองนะก็เราแวะมาเปลี่ยนยางก่อนนะก่อนที่จะเดินทางหวดกันยาวๆนะเราก็ขี่เจ้าเว็บบักอื่นเนี่ยทั่วประเทศไทยมานะตอนนี้คือหมื่นกว่ากิโลแล้วทำให้ดอกยางเนี่ยก็สึกกร่อนไปตามสภาพมันก็เลยเปลี่ยนทั้งยางหน้ายางหลังยางนอกยางในนะเพื่อการขับขี่จะได้ปลอดภัยและบอกได้เลยนะว่าเราใช้ยางคาเมลเนี่ยมาสองปีแล้วนะคุณภาพเขาดีมากๆนะยางนะไม่เคยบวมยางนอกก็ไม่เคยกัดยางในเว้นจะจะโดนตะปูตัวใหญ่ๆนะดังนั้นเนี่ยมั่นใจในมาตรฐานของเขาด้วยประสบการณ์กว่า ห้าสิบ ปีเลยนะที่เขาผลิตยางมานะครับแล้วก็มีทั้งมาตรฐานมอก ไอ เอส โอ นะทำให้เรามั่นใจได้และบอลเนี่ยไปดูถึงโรงงานเขามาแล้วยางเนี่ยเดี๋ยวพอเราใช้เสร็จหมดสภาพตรงนี้เขาก็จะเอากลับไปวิจัยเพื่อพัฒนาต่อยอดอีกนะและที่สำคัญคุณราคาถูกมากนะราคาไม่แพงจับต้องง่ายแค่ราคาหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะไปหาซื้อได้นะมีขายตามร้านค้าทั่วไปเลยนะแล้วก็มีทั้งยางมอเตอร์ไซค์แล้วก็ยางจักรยานนะบอกได้เลยว่ามั่นใจนะในคุณภาพของยางคาเมลมากๆนะคุ้มค่าคุ้มราคาครับผมอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนยางก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อฮะ อ่ะครับทุกคนเราเปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะพร้อมที่จะออกไปหาเส้นทางใหม่ในแบบของเราขอบคุณพี่ช่างด้วยนะ เอฟ ซี เราเยอะเลยอ่ะไปฮะไปลุยกันต่อไป ลุยวู้ฮู้ ไป ร้อยสามสิบโลลุยลุยลุย แดดเปรี้ยงๆนะแต่เหมือนข้างหน้าฝนจะตกนะ มีเห็นลุงอยู่ไกลๆด้วยแต่ไม่รู้กล้องนี้จะเห็นหรือเปล่า ไปฮะลุยไปก่อนเดี๋ยวว่ากัน ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังมีรุ้งดักอยู่ข้างหน้าด้วยนู่น <laughs> หาที่หลบฝนหาที่หลบฝน ขออนุญาตหลบฝนหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ยอยู่ๆตกลงมาเลย ขอบคุณนะครับ มาขอ มาขอหลบฝนชาวบ้านก่อนครับทุกคนโอ้อยู่ๆฝนตกนะแล้วเห็นลุงนะลุงอยู่ ดักหน้าเราเลยนะทุกคนมีลุงแบบสวยงามมากแต่ว่าโอ้ไม่ไหวฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังแต่บอลขอมาหลบใต้ถุนบ้านชาวบ้านก่อนแล้วกัน ขอบคุณมากนะครับ ไปแล้วนะครับขอบคุณนะครับ อ่ะไปฮะไปกันต่อ แต่ฝนยังตกอยู่นะแต่มัน มันตกไปปลอยฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราม้วนทางนู้นดีกว่า โอ้ย นี่แหละชีวิตลูกผู้ชาย สายลุย ไปไปกันต่อ ก็ยังดีนะไม่ร้อนละ โอ้ แม้แต่ฟ้าฝนก็เป็นใจช่วยให้เราได้ขายของนะทุกคนนี่แหละฮะพอเปลี่ยนยางใหม่นะดอกยางแน่นๆนะฮะมั่นใจนะไม่ว่าฝนจะตกถนนจะลื่นนะดอกยางดีนะมันช่วยทำให้เกาะถนนได้มากยิ่งขึ้นนะและยางคาเมลเนี่ยไม่แพงคุณนะฮะราคาไม่กี่ร้อยเนี่ยเปลี่ยนได้ไม่ต้องเสียดายตังค์นะดอกยางพอมันเริ่มหายเนี่ยเปลี่ยนได้เลยนะฝนตกนะถนนลื่นไม่ต้องกลัวนะดอกยางแน่นๆแต่ก็ต้องขับขี่ให้ปลอดภัยนะระมัดระวังไม่ประมาทเอาเอาว่าแล้วโอ้ยตกใจเลยพอแล้วโอ้ยขายของเสร็จแล้วพอแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกจริงตกจัง ไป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  ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไป วู้ฮู้ ฝนทำท่าจะตกลงมาอีกแล้วนะ แต่เหลืออีกห้ากิโลเมตรนะทุกคนเราจะถึงที่หมายนะคืนนี้เราจะไปนอนใกล้ชิดติดริมโขง ถึงแล้ว และแสงอาทิตย์ก็จะใกล้ลับขอบฟ้าไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนั้นลงไปกางเต็นท์ได้เนาะ
ได้ครับผม
อ๋อขอบคุณมากเฮ้ยแล้วเส้นทางรถมันลงไปได้เหรอฮะไต่ไปเรื่อยเหรอ
ลงไปได้นี่กลางใกล้ๆนี่ก็ได้ค่ะ
อ๋อใกล้ๆตรงนี้ก็ได้นะ
นี่นี่นี่จอดตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับผม แล้วเห็นเขาเอารถไปเขาลงไปฝั่งไหนครับนั่นน่ะ
เขาลงท่าหนึ่งอีกค่ะเขาก็ไปจอดกลางเต็นท์เหมือนกัน
อ๋อ อ่าครับขอบคุณแต่แถวนี้ก็กางได้นะลงไปนะ
ครับผมตรงที่มีกองไฟเล็กๆนี่ก็ได้ครับ
หรือว่าอยากไปกลางที่เขาก็
อ๋อขอบคุณมากครับผม
ครับผม
อ่าทุกคนมาฮะตอนนี้เราถึงที่หาดชมดาวหรือว่าแก่งชมดาวนะแต่ว่าเราต้องนี่นี่นี่ใกล้แม่น้ำโขงเลยฮะทุกคนแต่เราต้องลงเนินเขาชันนิดนึงนะไป ว้าว ลงมาท่อนหนึ่งฮะทุกคน ที่หยุดไม่ใช่กลัวว่าทางชันนะทุกคนแต่ว่า ตรงนู้นมีรถสองคันแล้วเนี่ยฮะสาวๆก็กำลังเดินไปนะ แล้วก็ ด้วยความที่มันเป็นที่โล่งทุกคนเสียงดังมากเลยแต่เราก็เข้าใจเขานะเขาก็มาปาร์ตี้นะหาที่ปาร์ตี้กันนะฮะ อ่ะแต่ว่า เราค่อนข้างจะอยากได้ความสงบนิดนึง เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะฮะบรรยากาศเงียบสงบมากนะทุกคนแถวนี้ น่านอนมากนะฮะ เนี่ยฮะเรือกำลังล่องลอยแม่น้ำโขงกำลังไหลพลิ้วแสงยามเย็นนะบรรยากาศดีมากเลยแล้วก็ตรงนี้คือกางเต็นท์ได้หมดเลยแต่ว่าตอนนี้เสียงจะดังนิดนึงนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอคิดดูก่อนเอาไง ก็ ตัดสินใจแล้วนะนอนดีกว่าฮะเพราะว่ามีพระท่านมานะฮะคณะหนึ่งก็ คิดว่าเขาก็น่าจะอาจจะเกรงใจกันบ้างนะอาจจะไม่ดึกบ้างจริงๆต้องบอกไว้ก่อนนะก็ไม่ได้ความผิดอะไรของคนที่เขามาแคมปิ้งที่เขาจะปาร์ตี้กันนะอันนี้เราเข้าใจนะเราเองก็อาจจะต้องแค่พิจารณาว่าเอ้ยเราจะอยู่ตรงนี้ดีไหมหรือว่าเราจะไปดีแต่ว่าเฮ้ยที่มันสวยทุกคนนะฮะแล้วตอนนี้ก็มีพระเขามานะฮะก็มีเราด้วยนะคิดว่าเอ้ยกลุ่มนั้นกลางค่ำกลางคืนเขาก็อาจจะเบาลงนะฮะอ่ะว่ากันฮะลงไปดีกว่าทางโคตรชันเลย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน อ๋อ อู้ ดูก่อนไปได้ไหมดูลายก่อน อ่ะ น่าจะได้ไหมเฮ้ย ได้บอกว่า <laughs> อ่ะลงลายไหนดีอ่ะลายนี้ลายนี้ลายนี้อ่ะได้อยู่ <laughs> ไปไปทุกคนไป โอเคไปบังเอิญ สู้เขาลูกพ่อ โอ้โห อายา โอเค อู้ โอ้เหนื่อยโอ้เหนื่อย เส้นทางนี่คือโหดมากนะแป๊บเดียวเล่นเหงื่อท่วมเลยทุกคนแต่นี่ก็คือที่นอนของเราฟินๆในคืนนี้นะเนี่ยฮะอยู่บนเนินหินตรงนี้นะข้างหน้านะฮะเป็นลำธารนะฮวงจุ้ยดีใช้ได้เลยข้างหลังก็เป็นโขดหินนะแล้วก็มีไฟด้านบนเลยนะแล้วตรงนู้นก็มีไฟอยู่หน่อยนึงนะฮะก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยวนะก็น่าจะมาแคมปิ้งมาปาร์ตี้กันนะอยู่ฝั่งนู้นนะอ่ะประมาณนี้แหละฮะเดี๋ยวยังไงกางเต็นท์ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะวู้สุดยอด อ่ะก็นี่แหละฮะบรรยากาศที่นอนของบอลในคืนวันที่หนึ่งร้อยสามของการเดินทางนะได้นอนท่ามกลางธรรมชาตินะหลังจากที่ตะลุยกันมาทั้งวันนะฮะเนี่ยครับก็วิวดีมีเพลงฟังด้วยนะ <laughs> ก็เขาก็มารยาทดีนะเมื่อกี้เดินมาบอกแล้วว่าขอดังนิดนึงแต่เดี๋ยวค่ำๆเขาก็จะไปนอนพักผ่อนนะแถมดาวก็สวยนะฮะลมเอื่อยๆแล้วก็ไม่ต้องจ่ายตังค่าที่พักด้วยนะก็นี่แหละฮะการเดินทางที่เรายืดหยุ่นอิสระนะค่ำไหนนอนนั่นนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะว่าหาดชมดาวแห่งนี้นะวิวจะสวยแค่ไหนนะส่วนคืนนี้ก็ good night นะฮะราตรีสวัสดิ์ขอให้ทุกคนหลับฝันดีส่วนผมก็เนี่ยฮะฟังเพลงอีสานเซิ้งกันไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวพักผ่อนบ๊ายบายฮะ